นี่นะคะ เข้าสู่เขตนครราชสีมา เป็นเวลา เอา เวลากี่ทุ่มเลย ตีสี่ครึ่ง
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
วิ่งเลียบเขื่อนลำตะคองมาสักพัก ทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือ
ถึงแล้ว
เลี้ยวซ้าย
นี่ก็จะเป็น เทศบาล ตำบลคลองไผ่
นะครับป้ายทางเข้า
ตำบลคลองไผ่แล้วขับตรงเข้าไป
ขับต่อไปอีก สองกิโลเมตร
ทางเข้าเลยครับ
กำลังจะไปร้านอะไรนะครัวปากดี จะไปขึ้นลานกางเต็นท์ UFO ทางทางดี
นี่ไงเห็นเขาแล้ว ที่เราจะไปลูกกันปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ว้าว
แต่น่าจะใช่
โหอันนี้หมอกหรือควันเดี๋ยวก่อน
ก่อนรถเมื่อกี้
<laughs> ไป เดินทาง ธรรมชาติมาก ทำบุญก่อนขึ้นเขานะคะ
เอา
ถ่ายป้ายไม่ทันเลย นี่คือทางเข้าทางขึ้น ทางขึ้นไปอะไรนะครัวปากดี
ครัวปากดี ของเยอะมากเลยนะ น่าจะเป็นแบบรอเซโลได้เลยนะ
ฝนลงเม็ดหน่อย
ฝนตก
ๆอากาศน่าจะใช้ได้อยู่ แต่จริงๆมันมีหมอกอยู่นะ แต่ในนี้มันแบบมองไม่เห็นแต่มันมันใส แต่จริงๆคือมีหมอก นั่นแหละ มองเห็นหมอก
ทางแยก ให้จับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสงดาว ไปตามทาง
ซ้าย เห็นหมอกเปล่า
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
จับ ภูแสงดาว
จับตามป้ายภูแสงดาวนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
เข้าภูแสงดาวเลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร
น้องไก่น้องไก่ ก็มีแบบภูเขานิดหน่อย เล็กน้อย
ทางเข้า
ไป
สลับกับถนนปูนี่ ร้อยเมตรมั่งห้าสิบเมตรมั่งนะดูดิ โอ้โห
อันนี้ก็จะมีแยก
อ่ามาเจอแยก ขวาทางดี ซ้ายทางทำ
เราแต่เราไปซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่นี่ไงลานกางเต็นท์ UFO
เห็นไหมเอ่ย เรามาซ้าย แต่ขวาก็ไปได้นะ
ขวาก็ไปได้เหมือนกันซ้ายก็ไปได้
ป่า ลุยสบายแล้ว ไม่เจอดินแดงแล้ว หรือเปล่า
อ่าถึงแล้วครับ ครัวปากดี มานี่ต้องแวะ ครัวปากดีนะครับ พี่มีน้ำบ้างปะ
อะไรนะคะ
น้ำประปา
จะเอาน้ำเหรอ
ใช่ใช่
มีจ้ะเฮง อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้มาพร้อมชุดพิการใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อน
มีมีชุดมันขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้วเขาบอกเดี๋ยวจะมีเพื่อนตามมา
อ๋อเขาเอารถมอเตอร์ไซค์มากัน
ใช่
ฝนตกหนักไหมครับพี่เมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ค่อยตกแต่ติ๋มหน่อย
อ๋อแล้วเมื่อวานเมื่อวาน
ๆเมื่อวาน
เมื่อวานหนักเลยเห็นว่าพี่ข้างหลัง
เมื่อวานตกหนัก ใช่เมื่อวานตก แต่วันนี้หมอก
หมอกเยอะเนาะ
ได้อยู่แล้วใช่เพราะว่าข้างล่างขึ้นเต็มข้างบนก็ขึ้น
อืมนี่พี่ร้าน
จะเอาเป็นน้ำอะไรคะ
น้ำประปาก็ได้พี่
ได้แต่เอามีถังแล้ว
โอเคมีมี น้ำ
น้ำเปล่า
นี่ร้านพี่ใจดีมากครับ ให้น้ำด้วย ครัวปากดี มา UFO ต้องแวะ มีคนมาเที่ยวเยอะป่ะพี่ช่วงนี้
เยอะจ้ะเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ วันนี้เยอะเหรอ วันวันนี้ยังไม่มีจะมี ชุดที่เมื่อคืนมีค้าง
มีอยู่
มีอยู่มีค้าง
และ
แต่ส่วนมากถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะ
ไอ อ๋อเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
วันศุกร์ก็มี
เลี้ยวซ้ายทางทางดี
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงหน้าบ้านมันจะเป็น เป็นทางหินลอยแต่ว่าถ้าไปทางภูแสงดาวมันจะเป็นดินหนังหมู ว่าคนชอบไปติดกันอ่ะ ที่เขาเรียกเนินห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ
คนจะไปติดกันตรงนั้นซะส่วนมาก
อ๋อ อ๋อ ติด ติดละห้าร้อย
ติดแล้วก็เวลาค่าลากจะเสียห้าร้อย
ติดละห้าร้อย
แต่ว่าถ้าขึ้นหน้าบ้าน โอกาสติดมันน้อยเพราะมันเป็นหินลอย
อ๋อถ้า
แล้วทางมันจะสองกิโลครึ่งถ้าไปทางภูแสงดาวจะสี่กิโล
อ๋อ ทางนี้ดีกว่า เลี้ยวซ้าย
นะ ใช่ใช่ทางนี้
อ๋อนี่นี่ครับเดี๋ยวแผนให้
ถ้าเป็นหน้าฝนจะแนะนำให้ขึ้นหน้าบ้าน
อ่า นี่คือเลี้ยวซ้ายนี่เลย หน้าร้านครัวปากดีเลย
ป้าเอาเอาไปกรอกน้ำไปลง
ถนนจะดีกว่า ที่
ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นไม่ได้ก็ลาก
ห้องน้ำอยู่หน้ารถเก๋ง นั่นน่ะสายยางตรงโอ่งอะลูกให้พี่กรอกน้ำน้ำยังไหลไหม
ถึงนี้ครับเติมน้ำพี่ใจดีให้น้ำด้วยนะครับ
กรอกน้ำดิ
เราด้วยสัตว์ทุกคนเลยไปเข้าด้วย
อ่านี่เจอตัวแล้วครับ รถล้ม
ถ้ารถไม่ล้มก็จะให้พาไปแล้ว
โอ้ แค่นี้เกรงใจแล้วพี่ เจอแล้วนะครับ นี่พี่เขาแนะนำทาง แวะซื้อของสะดวกซื้อที่นี่ได้ครับ
แล้วจะเอา จะเอาไอ้นี่ว่ะ
รถเก๋งขึ้นได้ไหมเนี่ย
ถ้าจะถ้าจะลากกันนะมันก็ได้เหนื่อยๆหน่อยอ่ะถ้าจะเอาลำแต่มันจะลำบากมันจะช้ำรถเราเปล่า
แต่มันลำบากนะ
อ๋อ
ๆเออหรือถ้าอยากเอาขึ้นมันก็ได้อยู่แล้วเพราะมันมีรถนำสองคันเนี่ยมันก็
ใช่ใช่ใช่พี่
อย่างนี้มันก็ได้อยู่แล้วเนี่ย
แต่ถ้ารถเก๋งขึ้นต้องไปทางภูแสงดาวเลย
แล้วรถเก๋งขึ้นก็ไปเล่นดินลื่นๆอ่ะดินหนังหมูอ่ะ
หน้าบ้านไม่ได้
อ๋อ
อ่าแต่ถ้ามันเป็นเฉพาะรถอย่างเงี้ยคันนี้ยังลากขึ้นได้ไงมันมันไปเล่นแค่สองเนินแล้วมันก็เริ่มแห้งแล้วด้วยตอนนี้
ก็คือทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
อ่า
เลือกเล่นเอา
อ่าแต่ถ้ารถเก๋งอันนี้ไม่ได้
แต่ว่ารถเก๋งอะไม่ได้
ติดเหรอพี่
ติดติดพร้อมหมด
อ๋อ
รถเก๋งเราไม่แนะนำต้องไปทางภูแสงดาวแต่มันต่ำไงเนี่ยที่เอาขึ้นเอาคันนี้ขึ้น
โอ้ยต่ำด้วยคันนี้ ตอนนี้ขึ้น รถยิ่งสั้นยิ่งได้เปรียบ
คันนี้ขึ้นได้
ขึ้นได้
โอ้ยขึ้นหลายรอบแล้วมีล่ายังขึ้นได้เลย
อ่า มิล่าขึ้นได้พี่
แต่ว่าวันนี้ยังไม่แนะนำรถเก๋ง
วันนี้ไม่อยากให้เสี่ยงรถเก๋งขับสองนี่บอกมาคันเดียวถ้าไม่มีอย่างนี้มายังไม่ให้ขึ้นเลยวันนี้ทางเนี้ย
เหรอ อันตรายพี่มันไม่ไปไม่ได้แล้ว
ถ้ามันมันไปลื่นตกร่องง่ายไง
ไปทางนู้นมันจะเป็นดินหนังหมูพี่บอก
อืม อันนี้พี่ก็แนะนำทาง
อืม
ว่าจะ
โอ้ยโอ้ย
เล่นทางไหนไปทางไหนดี
แต่รถเก๋งอ่ะ อย่าเลย
ถ่ายของดีกว่าพี่รถเก๋งน่ะมันจะสะดวกกว่า
รถเก๋งยาเลย อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยววันนี้ไม่มีแต่มีอาหารตามสั่ง
โอเค ขอบคุณครับ